มาแล้ว
นู่นไงจะอยู่ข้างบนแล้วก็เดินขึ้นไป
ไป
อ้าว
ไปขึ้นกลางเต็นท์เหรอ
ที่นี่ลานกางเต็นท์
มันมีเหมือนของเราด้วย
นี่ไงมันเต็นท์เราเลย
เหมือนนะ
เหมือนไอ้ตัวจิตนะ
ของเรา
ไหน
อันนี้ข้างบนอ่ะ
เขาไปดู
กินเฟือง
มีข้าวโพดด้วยนะ
เอาเหรอ
ข้าวโพดออกบนออกบนต้นไม้อ่ะหูต้นไม้สูงแล้ว
ต้นนี้
สามคน เอาสองคนขอบคุณมากค่ะ
นี่มีของฝากเพิ่มเลย โอ้โห ต้นไม้ต้นแสนแล้ว
ต้นไม้บอกว่าสวัสดีเจ้า
นี่เขามี
ยินดีต้อนรับ
เขามีซื้ออันนี้ให้ด้วย
ต้นไม้มีสามต้นละ เออสี่
สีต้น
อุ้ยห้า
อันนี้เรียกว่าจุดชมวิว ทะเลหมอก หยุนไหล
เราหมุนไหม เราหมุนไหม
ฮะ ตรงไหน
เราอยู่ตรงนี้เราก็หมุนไหมหมุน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 ไปสามคน
ได้ได้
กลับกันแล้วหมุนตามกัน
ทะเลหมอกเมื่อก่อนจะมีเต็นท์ตรงเนี้ยกลางแม่ไป
นอน อันนี้สองสาม
ไปเห็นก่อนตรงไหน นึกว่ามันจะพังนะตรงเนี้ย
สีขาวสีขาวเอาพูดสีอะไร สีขาวพูดสีเขียวเหรอ
ว่าจะได้ตีมันลูกอะ
เอาชื่อเราดีกว่า พ่อเหน่ง แม่อ้อยน้องมิว
แล้วแม่แม่เขียนข้างล่างนะ
วันเกิดพ่อเหน่งด้วยนะ
อุ้ย happy birthday พ่อเหน่ง
เฮ้เฮ้เป็น H B D
ก็เขียนเราสามคนแล้วก็บอกว่าให้ไปเดย์พ่อเหน่ง
และ Happy Birthday ต้นไม้
จากนี้ไป
ค่ะแคทเดี๋ยวแคทไม่กัดเอาเดี๋ยวแคทไม่กัดเอานะ
ไปไหน
มามา มานี่ลูกมากาย กายมา เออแคทเขากลับแล้วเขากลับแล้วลูก
ตาเจ้าที
ไอ้ลูกถือ ใครถือใครถืออ่ะ
น้องน้องมิวน้องมิวถืออย่างเงี้ยน้องมิวถืออย่างเงี้ยเดี๋ยวพ่อจะถือตาม
เราไปแขวน
เอาแบบสูงๆนะฮุกก็จับมุมเราไว้ เดี๋ยวเราจะกลับ
แต่ถ้าถ้าถ้าถ่ายแต่ถ้าถ่ายในเฟซบุ๊กกับ
เราปลูกบนกิ่ง
แม่ก็แม่ก็บอกอย่างนั้น
ตรงไหนดี
ตรง สูงไปไหม
เขาเอาอะไรแขวนมา